ต้องรู้ให้ได้ว่าปีศาจตัวเนี้ยมันเป็นใคร ก่อนที่มันจะสิงร่างคนทั้งหมู่บ้าน
ส้มวิปริต
ผีพวกนี้มันร้ายมากนะ
พ่อมั่นใจเหรอว่าจะปราบมันได้อะ
คุณต้องมีศรัทธาในพระเจ้า
พ่อนับถือพระเจ้า แต่โลกของผม นับถือผี
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องของผมนะครับกับผม Em Sutipond ครับเรายังคงอยู่กับเรื่องของผีอีกเหมือนเดิมยังไม่ได้หนีไปไหนจากภาพยนตร์เรื่องท่าแร่เพราะว่าคลิปที่แล้วนะครับเพิ่งจบไปสำหรับผีช้อยแรกนั่นก็คือผีปูตาทีนี้มาถึงผีที่2นั่นก็คือผีพรายผีพรายเป็นผีแบบไหนลักษณะยังไงนะครับ ในภาพยนตร์เนี่ยเขานำผีพรายไปใช้ยังไง คือผมจะเล่าไปก่อนนะครับว่าที่เกริ่นเปิดหัว intro มาแรกๆเลยนะครับที่ต้นเรื่องจริงๆเนี่ยใครที่ยังไม่ไปดูหรือว่าใครที่ดูไปแล้วก็จะรู้นะครับว่า ตามิ่ง หรือว่าปอบตามิ่งเนี่ย เลี้ยงผี ใช้ผี มาข่มผีเพื่อให้ผีอีกผีหนึ่งไม่แผลงฤทธิ์ แน่นะครับเขาใช้ทั้งผีกะ ใช้ทั้งพวกผีโพง ใช้ทั้งผีพาย แน่สงสัยแล้วสิครับ <laughs> นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผีที่อยู่ในโพยผีอีสานที่เชื่อมโยงนะครับในภาพยนตร์เรื่องท่าแร่นะครับผมพูดถึงในเรื่องของผีนะในฝั่งนี้นะครับก็จะมาเพิ่มอรรถรสให้เพื่อนๆหรือว่าหลายๆคนที่จะไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยนะครับให้ได้อรรถรสถึงพริกถึงขิงเข้าถึงแก่นแท้ในเรื่องราวของหนังเรื่องนี้นี่เชียร์จังเลยนะอวยจังเลยหรือเปล่าเอาท่าแร่สกลนคร บ้านผมฮะบ้านเกิดผมอยู่สกลนครนะฮะก็เลยเชียร์หน่อยไม่ใช่เชียร์แบบโอ้โหหูดับตับไม่แบบไม่มืนหูลืมหูลืมตานะครับเพราะว่ามันคือจริงๆเนี่ยมันทำให้เราได้รู้สึกว่า มันเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายไปแล้ว นะครับหลังจากวัน ที่1ที่2ที่3มาเป็นต้นมาก็ทำให้รู้สึกว่าหลังจากวันที่7สิงหาคมมา บอกก็เลยว่าเศรษฐกิจในท่าแร่ดีขึ้นมากนักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ไปเจอนะอันนี้ผมแค่รีเสิร์ชตามโพสต์นะครับแล้วก็ แฮชแท็กคำว่าท่าแร่นะครับที่เพื่อนๆในสังคมโซเชียลนะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook หรือแม้กระทั่ง Instagram นะครับก็ได้โพสต์ลงผมก็เลยมาพูดถึงเรื่องของผีกันบ้าง นะครับก็เลยว่าพอพูดถึงเรื่องของผี อยู่ในวัฏจักรของตามิ่งเนี่ยนะครับที่เกี่ยวกับเส้นเรื่องอีกหนึ่งเส้นเรื่องก็สำคัญเหมือนกันสำหรับผีตามิ่งเพราะว่าอย่าลืมนะว่าสุดท้ายคุณรู้ไหม ผีตามิ่งยังไม่ตายใช่ไหมฮะ <laughs> เผยไถใช่เหรอจริงหรือเปล่าอะไรมีอะไรค้างไว้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้หรือต้องไปดูนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยังฉายอยู่นะครับ ก็เลยมาพูดถึงเรื่องของผีพรายผีพรายเนี่ยนะครับส่วนมากก็จะเป็นเขาบอกว่าจะเป็นดวงวิญญาณเล็กๆนะครับที่อาศัยอยู่ในน้ำนะครับ แล้วก็คำว่าพายก็หมายถึงว่าเป็นดวงวิญญาณนะครับที่ มักจะชอบในการสิงสู่ กับหญิงสาวนะครับเพื่อหรือว่า แปลงร่างเป็นหญิงสาวที่สวยงามมาหลอกล่อ ให้ผู้ชายนี่หลงไหลแล้วก็ นะครับเอาไปทำไม่ดีไม่ร้ายนะครับหมายถึงว่าเอาลง ลากลงน้ำไปอะไรประมาณนี้ไม่ใช่กินแบบนั้นนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผีที่ นะครับน่ากลัวเหมือนกันแต่ว่าโดยประสบการณ์จริงเนี่ยนะครับผมก็เคยเห็นหลายๆคนพูดถึงมาเหมือนกันนะครับว่าเป็นผีพายอุ๊บเห็นไหมเนี่ยขาฉันเป็นจ้ำเป็นจ้ำที่มันเป็นเหมือนรอยฟกช้ำครับบางคนก็อาจจะเกิดแบบนั้นเกิดขึ้นบางทีเวลาไปอยู่ใกล้กับแม่น้ำ อย่างเช่นไปนอนแพแบบนี้นะครับกาญจนบุรีนี่โอ้โหบ่อย นะครับแล้วก็มีคนเกิดแบบนี้ขึ้นเหมือนกัน แล้วก็คนใกล้ตัวผมก็เคยมี และในส่วนตัวผมก็ยังไม่เคยเห็นแล้วเขาบอกว่าเวลาที่จะเห็นเนี่ยนะครับบางทีก็อาจจะเกิดเสียงกระเพื่อมของน้ำเนี่ยนะฮะในช่วงของ กลางคืนที่เริ่มที่จะเงียบสงัดเวลาน้ำมากระทบเหมือนผมไปนอนแพที่กาญจนบุรีนะครับมันมีแพที่เป็นแพอยู่อีกฝั่งหนึ่งผู้คนเยอะมากนะครับแต่ว่าพอตื่นดึกตื่นเช้ามาเขาหายหมดเลยอ่ะเขากลับหมดเลยแต่เขาไม่รู้ว่าเขาอันนั้นคือเขาเจออะไรแต่จริงๆเรื่องของผีพรายเนี่ยผมก็ พยายาม จะไม่คิดอ่ะนะครับบางทีพวกผมไปแคมป์คือจริงๆเนี่ยไปแคมปิ้งก็จะไปนอนส่วนใหญ่ก็จะอ่ะใกล้กับแม่น้ำริมแม่น้ำริม lake เล็กๆนะครับทะเลสาบเล็กๆประมาณเนี้ยที่ผมไปแคมปิ้งกันบางทีก็เอ๊ะมันมีเสียงอะไรแปลกๆไหมอะไรประมาณนี้แต่โดยส่วนตัวผมก็ยังไม่เคยเจอนะฮะแต่ว่าหลายๆคนที่ผมว่าเคยเจอแล้วก็มาพูดมาเล่าให้ฟังนะครับส่วนของผีพรายเนี่ยนะครับเขาบอกว่า จะชอบแบบ นะครับ กินของสกปรก อันนี้ไม่แน่ชัดและอีกอย่างหนึ่งได้ยินมาว่าผีพรายเนี่ยจะไม่อยู่ ตามแหล่งที่เป็นไม่ใช่ใกล้น้ำอะไรประมาณนี้แต่จริงๆผมว่าไม่น่าใช่นะครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยตอนผมยังเล็กนี่นะครับพ่อแม่ตายายก็จะบอกว่า กินเสร็จแล้วให้ล้างถ้วยล้างจานอะไรเลยนะครับเพราะว่า กลัวว่าอันโน้นอันนี้จะมาเลียมากินอะไรประมาณเนี้ย นะครับเขาบอกว่า นั่นอาจจะเป็นสาเหตุที่จะทำให้บอกว่าต้องพอกินเสร็จแล้วต้องกลางค่ำกลางคืนต้องล้างเก็บให้มิดชิดอะไรประมาณนี้พวกถ้วยจานชามอะไรนะครับแล้วเขาก็บอกว่าผีพรายเนี่ยชอบมาเลียครกเลียเขียงแน่ เอาละสิ จริงไหมชอบกินของสกปรก อะไรประมาณนี้ อันนี้นะครับแต่จริงๆเรื่องของเกี่ยวกับผีพรายเนี่ยนะครับก็มีความเชื่อในหลากหลายนะครับทางในด้านของภาคเหนือภาคอีสานนะครับที่เกี่ยวกับเชื่อเรื่องของผีพรายแล้วใน พื้นที่แต่ละพื้นที่ของคุณผู้ชมมีบ้างไหมฮะเคยได้ยินบ้างหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องของผีพรายอันนี้ไม่ว่าจะเป็นอย่างแม่น้ำโขงแบบนี้นะครับหลายๆคนก็อาจจะมีเส้นเรื่องมาเล่าจะเป็นพอดแคสต์หรือว่าจะเป็นเรื่องเล่าอะไรต่างๆก็จะมีเยอะมากนะครับในส่วนของ เกี่ยวกับผีพรายนะครับแต่ว่าที่นี่เนี่ยนะครับผมได้ยินคือพูดมาด้วยกันบอกว่า เดี๋ยวไปนอนใกล้กับน้ำนะอะไรประมาณนี้ระวังผีพรายลากลงไปกินนะอะไรประมาณนี้บางคนก็บอกว่า บางทีเนี่ยมันจะพายจะมาดูดเลือดที่แบบตามแขนตามขาที่เป็นจ้ำเป็นจ้ำอ่ะบางคนมีอันนี้ผมเคยเห็นคนใกล้ตัวของผมไปเขื่อนศรีนครินทร์นะครับแล้วนอนแพด้วยกันเนี่ยทีนี้มันตื่นเช้ามาไม่รู้อะไรมันเหมือนกับโดนอะไรกระแทกแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะฮะเพราะว่าตาม ต้นขาตามอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนฟกช้ำมาแล้วประมาณวันสองวันอะไรประมาณเนี้ยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เฮ้ยมันจริงหรือเปล่าไอ้เราก็ไม่จริงหรอกมั้งอาจจะไปเดินชนอะไรมาหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยนะครับแล้วก็ในส่วนนี้ผีพรายเกี่ยวกับท่าแร่เพราะว่าตามิ่งใช้ผีพราย แล้วก็หลายๆผีด้วยกันเลี้ยงรวมกันนะครับจนตามิ่งในสักวันหนึ่งจนตามิ่งที่จะเกิดการควบคุมไม่ได้แล้วนะครับตามิ่งก็ใช้ด้วยเล่ห์กลอะไรต่างๆนะครับเพื่อที่จะไม่อยากให้ สูญเสียหรือว่าไม่อยากให้กับวงโคจร เดิมๆที่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าผิดพลาดไปในช่วงแรกๆยังไงก็ท่าแร่ผมว่าเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่หลายๆคนไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้สร้าง นะครับผู้เขียนบทก็แล้วแต่นะครับแล้วก็หลายๆคนนั้น นะครับได้ชื่นชมได้ชมภาพยนตร์หนังผีที่จริงๆผมดูหนังผีมาผมเพิ่งได้ดูเรื่องนี้ที่ว่าเห็นผีจะๆนะ <laughs> แต่ก่อนจะวุบวับ อะไรประมาณนี้แต่พอมาเจอกับเรื่องนี้ทำให้เราได้ความสยดสยองความขนหัวลุกมันแบบ เต็มเต็มเต็มขึ้นไปนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานของ production หรือจะเป็น งาน ทาง เกี่ยวกับ art นะครับหรือจะเป็น makeup artist นะครับหรือจะเป็นเรื่องของ ผู้กำกับก็แล้วแต่นะครับถือว่า ทำออกมาได้ดีมากนะครับแล้วก็รวมไปถึงในส่วนของผู้กำกับภาพนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมุมมองที่ได้ให้เรียนรู้แล้วก็ถือว่า perfect ครับสำหรับท่าแร่เดี๋ยว คลิปต่อไปผมก็จะมาพูดถึงเรื่องผีที่อยู่ในโพยผีอีสานที่มันมีอยู่8ผีด้วยกันที่จะพูดถึงหรืออาจจะมีเยอะกว่านั้นก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดว่าตามมิ่งเนี่ยเอาไปใช้ยังไงในส่วนของผีแต่ละผีเพื่อ จะหยุดปีศาจร้ายตัวนั้น ในร่างกายของตัวเองแล้วก็คนที่อยู่รอบๆในชุมชนเนี่ยไม่ให้ได้รับผลกระทบหรือว่าเดือดร้อนจากผีที่ตัวเองสร้างขึ้นมา ท่าแร่ครับสวัสดีครับ